ไอ้มานั่งนี่นั่งหลังนี่ To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อีกทีนึง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อ่ะน้องกิ๊บเป่าน้องกิ๊บเป่าลูก เอาอีก เร็วเร็ว
เก่งมาก
โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวโอ้
ฮะไม่ร้อนลูก แม่หยิบเอง
กี่ขวบแล้วคะน้องเกฟ
กี่ขวบแล้วลูก ห้า
ห้าขวบ
ชินเบียร์อวยพรให้เพื่อนหน่อยแล้วให้ให้
ชินมีอวยพรก่อนค่ะ
วันเกิดเป็นไงวันเกิดให้เพื่อนเป็นยังไง มีอะไร ไม่ใช่มีความอะไร
มีความรัก
ติดละครมันไม่ได้หรอก
อ่ะกินลูกกินกินขนมกินขนมอ่ะ
อ่ะพ่อ
อ่ะเอาลูกให้ลูกตัดให้ลูกเลยไม่เอาให้ตัดตัดให้ชินบีเลย
ให้ลูก
ให้ให้ลูกให้ลูกให้ชินบีเลย
ขา
อ่ะ อ่ะเค้กเค้กใบเตยอร่อยนะเนี่ยอ่ะ
เดี๋ยว
น้องกิ๊บอ่ะกิน
อ่ะอ่ะกิ๊บไป
อ่ะกินก่อนอ่ะอ่ะอ่ะชินบีชินบีเอาไหนลูกเอาลูกไหน มีลูกกระต่ายลูกอะไรน้องกิ๊บน้องชินบีตรงไหนลูก
ตรงนี้
อ่ะอ่ะนี่นี่กระต่าย อือหือ เดี๋ยวช่วยเล็กๆอย่างนี้ดีกว่า
อืม
เนี่ยอ่ะ
ตายแล้วชินบีเอ้ยลูก
ให้พี่แก
อ่ะ